สวัสดีค่ะพี่น้อง
มันก็อาบน้ำแล้ว
คุณแม่คะสวัสดีค่ะ หลังเวทีแล้วค่ะ จะเห็นแม่สุภาพนะคะ โอ้ เห็นแต่เห็นแต่รูปค่ะ พระเอกช่องค่ะ อีหลาน้อย หลังเวทีค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ไหมเนี่ย
โอเค หาที่เจาะหมอๆลูก
สองสาวนางใส นางพูดเตี๋ยโอ้ย ไฟมาแล้วตัวนี้แม่มันต้องเป็นเวลาเฮาแล้ว ไปเลาะก่อน
ไปอาบน้ำมา
ฮะ อาบไป
อาบแล้วจ้า อีไอ เย่แม่
เอาสักอย่างสิ โอ้อ๋อ
กินข้าวหรือยัง
กินมาแล้ว แต่ไม่อร่อยเลย จะกินข้าวกับอะไรถึงจะอร่อย รอก่อน ถ่ายคลิปก่อนน้อยนึง แล้วก็จะเข้าในเต็นท์แต่งหน้า สบายดีบ่นอบ่ได้พ้อหน้ากันตั้งโดน เดี๋ยวนี้มีคนคอยดูแลแล้วไป สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
Good afternoon ค่ะ หรือว่าจะ Good night ดี
เอา afternoon
<laughs>
คุณนายให้ชื่อนอนนั่นแหละคิดว่า
มาฮอดจักโมงล่ะ
ฮอดประมาณก่อนเที่ยงอยู่
อืม
แต่ว่านอนเราก็ลุกเมื่อกี้นี่
ป๊าโตมาทันแท้นอนหม้องจั่งใด
มันติดรถสองชั้นแหม ข้างในมันสิเป็นเบาะยาวแล้วก็
อ๋อ จ้ะ นอนชั้นแรกรึชั้นสอง
นอนอยู่ข้าง ชั้นแรกชั้นแอร์เลยล่ะ จนหนาวพู้นล่ะ
อืมอื
<laughs>
ม
นอนนอนดีแต่ละมื้อได้นอนอิ่มเต็มที่
เออ
แต่ว่ายามคืนบ่หิวนี่แต่ว่าคือทางย่างคือทางเลาะยามคืนน่ะ เออว่ะ
มันได้นอนเต็มอิ่มแล้วยามคืนก็
มันได้นอนเต็มอิ่ม
มันชินแล้ว
จั่งว่าเว้ากับไอ้แก้มมื้อนั้น เอ้าแก้มโตคือเก่งแท้นางว่ะ ป๊าดยามคืนก็เฮ็ดงานยามวันขับรถหาไกลไกลเฮ็ดจั่งใดวะ
จอดนอนกลางทาง
อืม
ไกลไกลก็นอนระหว่างกลาง ระหว่างกลางทาง
ขับซอยกันบ่รึผู้เดียวยืนเลย
เลาขับผู้เดียว
เอาเก่งอีหลีว่าซั้น
อืม
แล้วจะคลิปแล้วมื้อนี้
นี่เดะ
จักสิไปเฮ็ดไสจั่งว่าว่าจักสิไปเฮ็ดไสเดะ
มาฮอดนี่
จั่งสิเอาคอนเทนต์หยัง
ถือโทรศัพท์มาก็เลยถ่ายคลิปก่อนนะ
เออ
จักหน่อยค่อยสิเข้าไปแต่งหน้า
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งบรรยากาศเนาะ
จ้ะจักหน่อยหนึ่ง
บรรยากาศดีอยู่เด้อครับมื้อแลงนี่พี่น้องไผอยู่ใกล้มาเด้อ
พู้นอีเกิ้งกำลังขึ้นเห็นบ่พู้นหน่วยบักใหญ่มื้ออื่นสิใส่บาตร
ครับ อีเกิ้งบ่น่ะ บ่อันไหนอันไหนอีเกิ้งติน่ะ โอ้
อยากใส่บาตรจั่งว่าออกพรรษา
อืม ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเอิ้นพระจันทร์
เนาะภาษาอังกฤษเอิ้น
ภาษาอังกฤษเอิ้นอีก้อง อีก้อง
โอ้หาแต่แนวมาเว้าเนาะ <laughs> พอได้เว้า
เออภาษาอังกฤษ
หน้าเวทีก็
แม่ค้ามาหน่อยเอา
สาดเต็มนะ ฮะ
แม่ค้ามาหน่อย
เพิ่นบ่อยากเข้ามาทางใน
เอาสวมเข้ามาทางในตัวมื้อนี้สวมกับน้ำยาปรับผ้านุ่มปลายลาย
อ๋อ มื้อคืนก็เข้าทางในเดะล่ะ งานมื้อคืนน่ะแม่น
แม่นอยู่บ่เห็นได้ล่ะเมื่อคืนนี่สวมอยู่ทางนอกว่าแม่นบ่เขาบ่ทันตั้ง
บ่อยู่ทางในเขายังโฆษณาอยู่เขายังเว้าอยู่เดะสาวๆเว้า
อิงออนเนาะ
เจ้าพลาดได้จั่งใดผู้สาวงามคือหยังนี่
อิงออนยังอยู่หน้าประตูเนาะ
ผู้สาวงามคือหยังนี่
ผู้ใด
นั่นดิ
จักบ่ได้ย่างไปจักเทื่อ
พู้นน่ะเห็นบ่เนี่ยใส่ชุดสีออกสีแดงๆจักหน่อยน่ะ
บ่ได้ย่างไปจักเทื่อบ่แม่นเอมี่บ่
บ่บ่บ่เมื่อวานนี่เห็นแล้ว ผู้สาวที่มากับน้ำยานั่นน่ะ
ปรับผ้านุ่มอะ
อือ
เงินเดือนแพงแท้เดะพวกนี้เพราะว่าเห็นไอ้ตั้งแต่กี้เห็นพวกเขาอั่นมาขายนมไวตามิลพวกแต่กี้อยู่ไสกอนๆว่า
สวยพร้อมเดะ สวยเว้าเก่ง
โอ๊ยเขาก็คัดคัดเนาะพูดถึงความสามารถต้องผ่านแหละ
แม่น ต้องสวยบุคลิกดี
เขาสิมีเครื่องเสียงของเขาน้อยๆต่างหากอย่างเขาสิยามมื้อแลงมาเขาสิโฟนขายสินค้าเขา
อือเว้าเก่ง
อือเว้าเก่ง
บุคลิกดี หน้าตาใช้ได้
ใช่
ไฟลาย น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลาย อันดับแรกคือ หน้าตาดีบุคลิกดี
แม่น
ตามด้วยพูดจาชัดเจน
หน้าตา หน้าตาต้อง ต้องดีละต้องระดับอยู่ในเกรดของ
แม่น อืม
นางเอกรุ่งพู้นล่ะ
นางเอกรุ่งหน้าตาดีอยู่ติเดี๋ยวนี้
ว้ายผู้ใดว่า
อือ
เลาก็สุดปานนั้นแหละเนาะ
อ้อ ติ
นางเอกรุ่งเลาหน้าตาดีเดะเออ
ติเลาหน้าตาดีอยู่ติ
เออเลาหน้าตาดีบ่
โอ้หน้าตาดี
ขี้ร้ายแหน่แต่นางเอกปอมแปมผู้ร้ายอยู่
<laughs> มาแล้ว
จ้ะ
<laughs> เออ ๆ
Thank you
<laughs>
Thank you
เออ นั่น เออ
Thank you
สมแล้ว สมแล้วที่เป็นหมอลำ
Eagle Eagle
อีโก
เครื่องคืนบักใหญ่หนึ่ง
อืม
มื้อนี้วันพระคือใดดอก
มื้ออื่น
อื่นออกอื่นบ่ออกพรรษาเหรอ
มื้ออื่น แม่น
ตายแล้วออกพรรษาแล้วบ่
แม่น มื้ออื่น
อือ
ออกมื้ออื่นอีกตัวเนาะวันเพ็ญ
มื้ออื่นมื้อใส่บาตร
เอ้ย แม่นอยู่บ่บ่แม่นลอยกระทงมื้อใดบัดนี้
วันที่ยี่ ยี่สิบเก้าใส่บาตร
ลอยกระทงเดือนหน้าบ่
ลอยกระทงประมาณวันที่เท่าใดวะ
จั่งซี้แหละมานำหมอลำบ่เห็นปฏิถอกปฏิทิน
เดือนหนึ่ง ก็สิ โอ้ยเกือบสิ้นเดือนคือกันติ
จั่งว่า
เพราะว่าอันนี้มันเป็นแปดสองหน
เออก็สิเป็นงานกฐินเนาะเขาเนาะ
พระเอก
กฐิน
ว้าย พระเอกจะได้ค่อยไหว้จั่งซั้นคะสาว
อุ๊ย มันบ่แปลกเบิ่งลูกชายเลาโลด
ติ โอ๊ย <laughs> โอ๊ย
เบิ่งลูกชายเพิ่นโลด
พระเอกยังค่อยไหว้จั่งซั้นบ่ส่วงแต่สาว
สมพอพระเอกน้อยข้อยเป็นจั่งซั้นเนาะ
เออ ดากบิดดากเบี้ยวไปแล้วค่ะ เสี่ยนนท์ หลายคนว่าอั่นเสี่ยนนท์ หึ โอ้ยอย่ากินดูหลายใหญ่แล้ว
ก้อยมีหยังกิน
ให้เด็กน้อยเขากินแหน่
ถ้ามัน
สิไปกินข้าวกันบ่
มันเหลือก็เอามากินนำแหน่
ไปซื้อกาแฟค่ะ
อืม
บ่ทันได้กิน
เขาบ่ได้ออกฉากแรกมันไคแหน่อยู่ดอก
มีฉากแรกอยู่บ่คะ
มี
มันสิเหลือ
งานแบบเนี้ย
บ่ได้ออกฉากแรก คันออกฉากแรกก็บ่ทันคอนเสิร์ต
เบิ่งนี่นี่เบิ่งนี่นี่นี่เบิ่ง
เออก็ยังว่านั่นน่ะแม่มันต้องแต่งหน้าแล้ว
เบิ่งสังกะสีนี่
เออ
<laughs> สังเกตสังกะสีโลด
แม่ให้หนูแต่งให้บ่
บ่ล่ะแม่บ่อยากรบกวนผู้ใดดอก
ถ้าสังกะสีเราต้องเรียกแตก
อีหลีค่ะ หนูแต่งงามบ่งามหนูก็บ่กล้ารบกวนเพิ่น
แม่นบ่แบบว่าบางเทื่อมันก็
ค่ะ
แต่งเอาเองมาโดนมันเริ่มชินเขาว่า
ค่ะโอ
ชินเจ้าขอ้งหลายกว่าถ้า
ย นอกจากว่าสิมาตัดจับงวกไปแล้วก็แต่งเลย
เออนอกจากเขาว่ามามามื้อนี้เขาสิแต่งหน้าให้น่ะเขาอยากแต่งจั่งซี้ก็ว่าไป
เกรงใจเพิ่น ค่ะ
ตามศรัทธา
ทรงพงทรงผมมื้อนี้หนูก็กุมว่าซั้น
ความผู้เพิ่น อืมเฮ็ดเอาเองมันมันสำบายใจเดะเฮ็ดไปเฮ็ดมาเก่งเอง
งามบ่งามก็ช่าง ค่ะ
หมู่เดี๋ยวมันรู้แนวทางของมันเองดอกของหมู่นี้เฮ็ดเองดีที่สุด
ผมแม่เฮ็ดยากบ่
ไม่เฮ็ดยากมันยาว
เปรี้ยวแต่
หอมวนแล้วเออ
อันนี้ธรรมดาดอกค่ะ
ว้า
บ่ทันได้แต่งดอก
ปี๊
หอมจันทร์
ยามมื้อเช้าเปรี้ยวกว่านี้
ว่าเจ้าของคักแล้วเดะนี่ ติ
เอาเปรี้ยวกว่านี่
เปรี้ยวนี่คือกินบ่
ชุดเลาค่ะ
ติ
เปรี้ยว
ผมหนูมันสิสเปรย์บ่อยู่
คือกันน่ะนี่เห็นบ่นี่
บ่พอที่ก็ได้ก็ได้อยู่เนี่ยเราก็สายอยู่แต่ว่า
ซี้ข้างล่างออก ซี้ออกตกออกเป็นหยัง
ตั้งแต่หัวจรดเท้าเป๊ะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้บ่ล่ะมื้อนี้คิดอยากโอ้ยเสื้อผ้าก็ซื้อมาแล้วก็สิบ่ใส่มันเนาะเออสิแต่งตัวแต่อั่นชิลหลายซุมื้อหลายก็บ่นั่นเปลี่ยนเจ้าของเป็นเดี๋ยวสิหาซื้อกระโปรงมาใส่หวานๆคือคนอื่นเขาเจ้าสิว่าจั่งใด
แม่หนูก็อยากใส่กระโปรงอยู่แต่ว่าแม่เบิ่งขาหนูติล่ะ
อือ เอ้าก็ใส่หมู่มันคลุมแล้วเนาะหมู่มันคลุมขา
หนูก็อย่าใส่สั้นก็ใส่อยู่แล้วเราหัวเข่าเลยหัวเข่า
เออใส่หมู่ เลยเลยหัวเข่าลงมานิดหนึ่งจะสวยใช่เราก็เลือกสีเข้มๆนิดหนึ่งให้ทำให้เราดูตัวเล็กลงอะไรแบบนี้
เจ้าสิซ่าหุ่นแม่แม่ลุงเจ้าบ่ได้เด้เจ้าต้อง
เป็นหยังซ่าเป็นหยังซ่าเฮ็ดหยัง <laughs> หมายความว่าจั่งใด
ไปค่ะแม่ไปหากาแฟ
แม่ลุงเลามีความมั่นใจสูงเนาะ
<laughs> มัน
ไปค่ะไปหา
เออไปไปกินครับไปกินคุณสาว
โอ๊ยแม่เลาหุ่นดี
หมายความว่าจั่งใดมีความมั่นใจสูงนี่
เอามันก็คือลูกเขาว่านั่นล่ะแม่เลาเป็นคนหุ่นดีเขาว่า
เว้าให้คาใจเด้อน่ะ เออ
คนเรามันก็หุ่นบ่คือกันเนาะ
<laughs> ปลาเป่าเด้
ซุมนี้ไลฟ์สดหรือคลิปเนี่ย
อืม
บ่ค่ะ ถ่ายคลิปค่ะ
โอ้ย
อืมไปแดนเซอร์
แต่ละมื้อ
สาวสวยอืมยามมื้อคืนบ่เป็นผู้จั่งซี้เดะ
บ่แล้ว
แต่งหน้าแต่งตากันแล้วอะ
เจ้ารู้จักชื่อเขาเขาบ่แม่ลุง
บ่จ้ะเด็กน้อยที่ว่าสนิทกันอีหลีจั่งค่อยสิรู้บางคนก็
ข้อยจำเอาแต่หน้าข้อยจำเอาแต่หน้า
บางคนก็สนิทกันซื่อซื่อ
เอออันนี้เด็กน้อยอยู่ในวงตัวนี้
บ่รู้ฮอดชื่อมันแต่ว่าสนิทโพดนี่นี่นี่คนหนึ่งนี่บ่รู้ฮอดชื่อมันเดะนี่
เออหน้านี่เด็กน้อยในวงตัวนี้นะ เนี่ย
แต่ว่าสนิทกันคักโพดนี่นั่นหยอกกัน้
โอ เจ้าจื่อสีมันติ
ชื่อสี <laughs> โอ๊ยแม่ไม่ได้ว่านะสาว อะฮะ <chuckles> แล้วหกโมงแลงเตรียมตัวแต่งหน้า บ่ว่าหยังแต่งโดน แต่งหน้าแล้วบ่แล้วนี่เฮ็ดผมก็ใช้เวลาโดน
เออ
ผมอะมันบ่อยู่
ผู้หญิงมันยากบ่คือผู้ชายเดะผู้หญิงมันนี่อู้ย
เฮ็ดยาก
ซั่วสิแล้วเนาะ
เป็นแม่
หน้าแล้วยังผม
เป็นแม่พญาเนาะ คันสิแต่งบ่งามก็เถอะ
เออ
ก็ออกไปก็เป็นบ่แม่นแนว
อี มันแฮ่งอยู่ในโลกอยู่ในจั่งซี้อยู่แล้ว
แม่นค่ะ
โอ้ นี่เหรอ เพราะว่า
เออ แนะ ประสาส่ำ มันคือแต่งส่ำนี้ก็สิ
เออ
บ่สมเพิ่นก็สิว่าอีก
แต่ว่าอั่นถามกันก็เขาเจ้าว่าเลามาแต่รัตตาเดะ เอ้า แสดงว่าโรง ผ่านโรงเรียนเดียวกันตั่วนี้วะ
เด้อ <chuckles> โรง ต้อง ต้อง ต้องใช้คำว่าโรงเรียนเลย
ต้องใช้คำว่าโรงเรียนเออที่ผ่านผ่านมานี่ถือว่าโรงเรียนเราไปศึกษาเล่าเรียนอยู่หั้นนะ
ถ้าผ่านตรงนั้นมาได้ผ่านโรงเรียน จ้ะ อือ
เลามาแต่รัตตาคือกันเด้อ เอ้า ติ เลาก็ เจ้าออกมาก่อนป๋อมแป๋มเดะเนาะ
จ้ะ ป๋อมแป๋มเพิ่งมา
ป๋อมแป๋มเป็นเออ ป๋อมแป๋มนี่จบนำหลัง
แม่ลูกมาก่อน แม่ลูกมาได้สามฤดูกาลนี้
ป๋อมแป๋มจบ
ป๋อมแป๋มเพิ่งมา อืม <chuckles>
เป็นโรงเรียนที่ดีมากเลยแหล้วอยู่หั้น
จ้ะ
ใครที่ผ่านรัตนศิลป์ตาไชยราชนี่ถือว่า ประสบการณ์เติบหนึ่งอยู่เดะ ประสบการณ์ในทางด้านศิลปะเนี่ย
<chuckles> จ้ะ ศิลปะ ศิลปิน
เออ ศิลปะศิลปินของของเขาเจ้านี่
อืมถือว่า
เขาเจ้าจะเน้นระเบียบ
จ้ะ
การ ข้อยสอบบ่ออนซอนหยัง ข้อยออนซอนตั้งแต่สวดมนต์ไหว้พระ ข้อยไปอยู่หั้น โอ๊ย จั่งแม่นข้อยเจริญหลาย
เออ ต้องช่วย มันช่วย อันนี้เพิ่นช่วยเรื่องสมาธิได้อีหลีค่ะ เป็น
ได้ได้มากเลยล่ะ
แบบว่า แบบว่าถ้า อั่น
เออ
ศิลปินส่วนมากสิผ่านการเกลาแบบนี้นี่
แม่น
สิมี สิมี เขาเรียกว่าสิมีสมาธิในการทำงาน
แม่น
ถ้าได้สวดมนต์น่ะสมาธิมันสิดีกว่า
เออ
มันจะบ่วอกแวก
แม่น
ก่อนสิได้ขึ้นเวทีมันสิบ่วอกแวก
ฮ้วย
มันสิเป็น
จากบ่รู้เลยนี่ อิติปิโสหยังน่ะข้อยไปได้อยู่หั้นหมด
เออแม่น แม่น
โอ๊ยว่า ว่าซุมื้อซุมื้อแล้วก็
แล้วเฮ็ดให้เป็นเบาเบาหัวเดะ
แม่น
เหมือนมันเคลียร์หลายหลายอย่างที่แบบว่าก่อนเราสิขึ้นเวทีอะ
ใช่ เออ
มันเคลียร์ คันเรามีปัญหาอิหยังจั่งซี้
ช่วยได้อีหลี
พอเรามาสวดมนต์จั่งซี้ เหมือนเคลียร์ส่วนนี้ออกไปก่อนที่เราสิขึ้นเวที
เออ ช่วยได้อีหลี ของเจ้าไปเจ้าไปอยู่ตอนนั้นหลวงปู่บุญทันยังบ่
สมองเราจะว่างจ้ะ บ่ค่ะ ไปอยู่ตอนโควิด ก่อนโควิดเนาะ
อ๋อ อยู่ก่อนโควิด
ไปอยู่แล้วก็ติดโควิด ว่าสิเซา
อ๋อๆ
แม่เลาก็ไปตามฮอดบ้านอีก
อยู่ช่วงนี้ อืม
ฤดูกาลหนึ่งได้ ได้อยู่สามฤดูกาล
เออ
ก็เลยต้องกลับมา กลับไปลำอีก ฤดูกาลหนึ่งก็ติดโควิดยาวเลยนั่นเดะ ก็เลยได้จำเป็นได้อยู่บ้าน
เออ ข้อยอยู่ โอ๊ย ข้อยอยู่โดนกว่าหั้น <coughs> ข้อยอยู่หลังหลังพู้น
อืม จ้ะ แต่พอเจ้าเฒ่าแล้วเนาะ
เฒ่าตั่วเนาะ
ติ
ญ้อนว่าข้อยจบก่อนหมู่บ่
<laughs>
ข้อย ข้อยจบหลักสูตรมาก่อนหมู่เนาะ
โอ้
สมัยอั่นข้อยไปอยู่นั่น ทิพย์ถล่มบัลลังก์
ติ
แล้วก็กลับมาเล่น
อื
พรหมลิขิตริษยา
ม จ้ะ อืม
ยิงยาวตั้งแต่ปีใหม่ฮอดเดือน
อื
มิถุนางัก
ม สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
อื
สวัสดีทุกคนครับ
ม อือ ๆ ๆ อา หน่อยหนึ่ง
ได้ปกซะ นั่น
หาตัวยากเอาคลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อน
โทรหายามใดก็ได้คำตอบคือเก่า
ว่าต่อไปแล้ว
มันมันได้หลายนาทีแล้ว
ไม่ทายไผ
ถ่ายเทื่อนั่นล่ะ
เอาบอก
ลงคลิป
ฝากติดตามช่องแม่รุ่งนภาลำเพลิน
นะ
Official ด้วยนะคะ
พอดี เออ พอดีเลยมีคนมาลงให้ เอาช่องนี้ เอาคลิปนี้ไปก่อนไปไอ้มานะลาให้บู๊ส่งจุบ ไปแล้วค่ะ บาย